เท่ๆมีแต่คนเท่ๆมีแต่คนจับจับ สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันในรถ รออยู่เขื่อนโพธารามมาเจอกันเลย กำลังแต่งตัวอยู่ในรถใกล้ถึงแล้วค่ะวันนี้ขึ้นสามทุ่มครึ่งนะคะ <laughs> สวัสดีอู้สวัสดีค่ะหนึ่งพันคนค่ะ เจ้าของแท้เจ้าของแท้ แอบสบตานิดนึง ให้เธอตะลึงนิดหน่อย อ่อยเธอเล็กน้อย ชะม้อยชะไม้ชายตา อยากทำความรู้จัก <laughs> แต่งยันยันขึ้นคอนเสิร์ต อยากจะบอกว่าชอบนะ ใจมันเต้นทุกครา เวลาได้ใกล้เธอ มองต่อได้ไหมสักพักก็เธอน่ารักกันตานไว้เธอมาขโมยหัวใจฉันดวงนี้ แค่เพียงเธอยกมุมปากและมุกขยับท่าทีทำใจน้อยๆดวงนี้แทบจะวาย โอ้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 ยก็มองอีกหน่อยคะแนนเต็มร้อยฉันให้พันได้เจอแบบเนี้ยดูได้ทั้งวันจมูกเป็นสันฟันขาวขาวเส้นผมก็มันดำดกอกเธอก็แน่นไอ้ยอมแล้วหัวใจเต้นรัวยิ่งกว่ากลองยาวยอมแล้วยอมให้เธอคนเดียว พอพอไม่ได้มาด้วยพอพออยู่กับแสนดีค่ะ พออยู่กับแสนดี ดี เราก็ต้องนี่ด้วย ช่วงนู้นช่วงนี้แม่มีค้างสองชั้นนะคะ อืม น่ารักมากขอบคุณอุ้ยพันเก้าร้อยคนวันนี้หนูเพิ่งไปซื้อกระจกมาใหม่ค่ะเป็นไง กระจก มันมีไฟอ่ะมันเลิศมากเลยอ่ะ เดี๋ยวให้ดูนะ นี่เป็นไง <laughs> อ๋อจอหลังฟุ้งนิดหนึ่งนะคะ แต่งหน้ามาจากบ้านแล้วก็มายัน เนี่ยแหละจะขึ้นคอนเสิร์ต บอกแล้วว่าแม่บุญเติมนะคะเติมตลอดเลย ขอบคุณค่ะทักทายกันนะคะพี่พี่ พี่พี่ๆของแสนดี วันนี้แสนดีก็นอนหลับตอนนี้สองทุ่ม สามทุ่มลุกขึ้นมา กินนมนะคะ ฮักคอฮักคอไอเทงฮักคอฮักคอไอเทงฮัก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  ฮักกันบ่ได้ดอก เสร็จแล้วเหรอ ยังไม่เสร็จค่ะอืม อู้อู้อู้ จะทำผมค่ะ เมื่อกี้แม่ก็ปั๊มนมไปเรียบร้อยแล้วโอ้ชีวิตคุณแม่ก็คือแบบว่าหลายสิ่งมากเลยเนาะต้องพกที่ปั๊มนมมาด้วยนะคะ เออ ในหน้าเอาแม่หาของก่อน แม่ปั๊มนมไปแล้วนี่แม่เอาที่ปั๊มนมมาด้วยนะคะ มีงานที่ไหนวันนี้อยู่เอ่อเขื่อนโพธารามอยู่ที่งานหาดทรายโพธารามนะคะ เจอกันได้นะขึ้นสามทุ่มครึ่งนะคะทุกคน ว้าว เจอกันได้ใครคิดถึงกันมาเจอกันได้นะคะ อ้าวไม่มีที่วางแล้วอ่ะทุกคน มันหน่วยไปแล้วอ่ะที่วางมันหน่วยไปแล้วอ่ะ
ต้องมาแล้วเหรอ
ฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอีกสัก ครึ่งชั่วโมงได้ไหมอีกสักครึ่งชั่วโมง
โน่ได้
อืม เธอลูกเสียเฮงฉันเป็นแค่ลานแค่หวย ทำผมเองแต่งหน้าเอง รักเธอแต่เธอไม่รู้หรอก เราไม่บอกไม่บอกง่ายๆบอกเธอ
ไม่ได้น้ำเย็น
ไม่เย็นไม่เย็น หนาว เดี๋ยวเธอได้ใจ วรรณคดีสีชมพูอะค่ะ ใช้อะไรนะ ใช้สเปรย์ยี่ห้ออะไรคะใช้ Schwarzkopf ค่ะ Schwarzkopf เป็นอันเล็กนะมันพกพาง่ายดี Schwarzkopf น้องแววสวัสดีค่ะ คืนนี้หาดทรายโพธารามนะคะมาเจอกันได้นะคะ สามทุ่มครึ่งนะจ๊ะ วันนี้วันศุกร์อะสบายสบายชิวๆวันนี้วันศุกร์ มีใครเคยร้องเพลงนี้บ้างตอนร้องตั้งแต่อนุบาลเลยอะยังจำได้เลยอะวันนี้วันศุกร์เอากระปุกไปใส่กระเป๋าพรุ่งนี้วันเสาร์เอากระเป๋าไปใส่กระปุก มันคืออะไร <laughs> ร้องตั้งแต่เด็กๆ เอากระปุกยัดใส่กระเป๋าพรุ่งนี้วันเสาร์เอากระเป๋ายัดใส่กระปุก น่าติดโบด้วยอึบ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  ทานข้าวยังตอนเย็นทานแล้วทานฝีมือคุณพ่อ คุณพ่อทำ ไก่ให้กินอร่อยมากเลย พ่อครัว พ่อครัวหัวไก่ พ่อครัวหัวไก่ ว้าว ว้าวว้าว ขอบคุณค่ะ แม่ก็จะเติมไปเรื่อยๆนะคะเพราะแม่เป็นแม่บุญเติม ครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเราก็จะเข้าที่งานแล้ว ก็จะแวะแต่งตัวเปลี่ยนชุดอะไรอย่างงี้ให้เสร็จสรรพ ติดโบแดงแสลงใจเพราะวันนี้เราใส่ชุดแดงค่ะ วันนี้เราใส่ชุดแดง ว้าย อันนี้เป็นชุด เอ็ม วี นะเป็นชุด เอ็ม วี เอ่อ รักพิศวาส แม้นเกิดใต้ฟ้า สุธาทานจะขอพบผ่านพิศวาสไม่คลาดคลาแม้นตัวเธอเป็นดังเช่นทาราฉันคือมัจฉาที่เคียงครอง จะผูกดวงวาสนาทุกชาติไป ดังพุ่มราเชยพกา อ้าว ช็อต จะ <coughs> จะขอติดคอตามเป็นคู่สองรักพิศวาสให้ฉันได้คู่ครองเธอทุกชาติไป ไม่ต้องมีคำสัญญาใดๆจะผูกหัวใจของเราเป็นสองได้อยู่แนบนอนนิทราจะวาสนาหรือพรหมลิขิตที่เนรมิตให้เราได้มาก็ถือเป็นบุญหนักหนา ที่ได้รัก เธอ พรุ่งนี้วันเสาร์พรุ่งนี้บองมีงานที่โรงพยาบาลศิริราชนะคะ แต่ว่าพรุ่งนี้น่าจะเป็นงานงานของคุณหมอเป็นงานปิดแน่เลย เป็นงานที่แบบ เลี้ยงเฉพาะคุณหมอนะคะลิปเบอร์อะไร <laughs> มีแต่คนถามเข้ามาเนาะแบบทุกครั้งเลยที่ที่เปา ทานะคะแสดงว่าสีสวยใช่ไหม ลิปเมเบอรีนนะคะสีหนึ่งศูนย์ศูนย์ สีหนึ่งศูนย์ศูนย์ Maybelline สีหนึ่งศูนย์ศูนย์ สวยใช่ไหม ชอบมาก ตึกไหนอ่าที่ สวนเฉลิมพระเกียรตินะคะ อยู่ในอยู่ในสวนเฉลิมพระเกียรตินะคะ ไม่ได้อยู่ในตึกมั้งอยู่ข้างนอก น่าน่าจะอยู่ outdoor นะคะ วันนี้แสนดีไม่ได้มาด้วย เดี๋ยวให้แสนดีโตกว่านี้อีกนิดนิดหนึ่งเดี๋ยวคงจะพาออกมาเที่ยวนะคะ ตอนนี้น้องก็เพิ่งจะกำลังจะสี่เดือนเองอะ แสนดีอยู่บ้านค่ะ อยู่บ้าน นางยังเป็นเด็กน้อยอยู่ให้อยู่บ้านไปก่อน เพราะว่าวันนี้งานดึก แต่ถ้าเกิดไปงานแถบแบบใกล้ๆกว่านี้อะไรเงี้ยสองชั่วโมงอะสักสองชั่วโมงอะแสนดีนั่งรถได้ แต่ว่าถ้าเกิดมานี่ก็ เกือบเกือบ มันก็ใช้ระยะเวลาเหมือนกันนะ รถติดด้วยอะไรด้วยนะคะ เขาต้องนั่งคาร์ซีทไง แจ๊บของแท้ แสนดีหนักเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ตอนนี้ ไม่รู้ค่ะเดี๋ยว เออยังยังไม่ได้ชั่งล่าสุดเลยอะ เดือนที่แล้วเท่าไหร่นะ เออไม่ <laughs> จำไม่ได้ เดือนที่แล้วอะ เออ สี่โลเท่าไหร่วะ สี่โลสี่โลเก้าหรือเท่าไหร่เนี่ย ขอบคุณค่ะ แล้วก็แต่งไปเรื่อยๆอ่ะ คือสไตล์ สไตล์การแต่งหน้าคือเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามกิโลเมตรนะคะ เติมไปเรื่อยๆแต่งไปเรื่อยๆ <laughs> ตามกิโลเมตร เพราะว่าเราเติมมาตั้งแต่อยู่บ้าน อยู่บ้านนั่นคือวาดโครงมาก่อน อยู่บ้านวาดโครงแล้วก็ เอ่อ กว่าจะเสร็จก็คือขึ้นคอนเสิร์ตเลย ผ่าท้องเอ้ยผ่าคลอดใช่ไหมผ่าคลอดจะเป็นแนวขวางนะคะ ของหนูเป็นแนวขวางตรงบิกินี่ คุณหมอ ทำสวยมาก คุณหมอแบบว่ากรีดให้อย่างดี <laughs> โชว์ไม่ได้ มันอยู่ตรงบิกินี่จริงๆ เวลาใส่กางเกงก็คือแบบมองไม่เห็นเลย ตอนแรกก็กลัวนะ เพราะว่าคิดว่า โอ้โห แล้วเด็กเด็กหนึ่งคนน่ะ แล้วเขาก็จะแบบออกมาแล้วจะยังไงเนาะ แล้วคือแสนดีเขานอนขวางมาด้วยค่ะ นานไหมกว่าแผลจะหาย คือตอนนี้สามเดือนน่ะ แต่ว่าแผลก็ อืม แผลหายนี่หมายถึงว่าอะไรอะแผลหายหมายถึงว่ามันไม่เจ็บแล้วหรือว่ารอยแผลหรือว่าอะไรคะ <laughs> ปั๊มนมด้วยนี่มางานก็คือต้องปั๊มนมด้วยนะ คือก็ปั๊มนมตลอดทางมาเลย <laughs> วิถีคุณแม่จะไปไหนก็คือต้อง พกที่ปั๊มนม เราเป็นคุณแม่สายสตรอง เออเสียวแผลไหม ไม่นะ ไม่แล้วนะ ตอนนี้ไม่แล้วนะคะ ตอนนี้ไม่เสียวแล้วอะ หรือว่าเรา ไม่ได้โฟกัสแผลก็ไม่รู้นะคะ มันก็ไม่รู้สึกแล้วนะ เดี๋ยวให้โตก่อน คิดไว้อยากเอาแสนดีแบบว่า สมมุติว่าแม่ไปร้องเพลงเงี้ย แสนดีเขาก็ เอ่อ ถ้าเกิดโตกว่านี้อีกหน่อยก็คงแบบขนกันมาไปเที่ยวด้วยอะไรด้วย ก็คงต้องจัดตารางวันแบบอาจจะไปเที่ยวกันหลายๆวันอะไรอย่างงี้ สมมุติว่ามาราชบุรีแล้วก็แบบ หาที่พักผ่อนเนาะ พาลูกมาเที่ยวด้วย โอ้ แฮปปี้มาก สำหรับวันนี้นะคะ มาสนุกกันนะคะที่งาน หาดทรายโพธาราม น้องเหมือนคุณปู่มาก นั่นน่ะสิคะ เหมือนปู่เนาะ คือบางมุมอะแต่ละมุมคือแต่ละวันเนี่ยนะ แต่ละช่วงเวลา ช่วงเช้าเขาจะหน้าหมวยค่ะ ช่วงเช้าจะหน้าเป็นผู้หญิงผู้หญิง ช่วงตกเย็นอะเขาจะหน้าง่วงนอนใช่ไหม เขาจะแบบหน้าออกแมนๆหน่อย เขาจะมี character ช่วงเวลาที่ต่างกัน เออ น้องกำลังจะสี่เดือนแล้วค่ะ ก็ วันที่สิบเก้าเนี้ย วันที่สิบเก้านี้ก็จะครบ สี่เดือน เร็วเนาะ เวลาผ่านไปเร็วเร็ว สี่เดือนแล้วว่า รู้สึกว่าเพิ่งจะแบบ เพิ่งจะคลอดเอง นี่ มีแม่ๆหลายคนแบบว่าถามมาว่าแสนดีเขากินนมอะไรใช่ป่ะ แบบแก้มพองไว แล้วก็แบบ ตัวรู้สึกว่าตัวแบบตัวพองไวอะไรเงี้ย แต่ว่าที่จริงเขาเป็นเด็กที่ตัวเล็กนะ ตัวน้อยๆ เป็นเด็กไซส์เล็ก ไม่ได้แบบว่าตัวร่างใหญ่อะไรเงี้ยค่ะ เขากินนมแม่ผสมนมผง ไม่ผสม เขาเรียกว่าแบ่ง แบ่งมื้ออะ นมแม่แล้วก็นมแม่ในช่วงเช้าช่วงบ่ายนมผงในช่วงกลางคืน แต่นมผงมันก็อยู่ท้องเนาะ เขาก็นอนยาวเลย ต้องปลุกขึ้นมากินนมอ่ะ ลูกสาวได้สี่เดือนเมื่อวานโอ้ค่ะ เป็นพี่แสนดีไม่กี่วันนะสิใช่ไหมคะ คุณแม่คลอดเองไหมคะไม่เปา ผ่าคลอดค่ะ ผ่าคลอด แต่งหน้าเองใช่ ถ้าเกิดใครดูไลฟ์ตั้งแต่ที่บ้านก็คือแต่งมาจากที่บ้านแล้วก็นี่แหละมาเติม น้ำพริกน้ำพริกทักที่บ้านฟ้าได้เลยนะคะ ชื่อเปาวลีแกมมิโกนะคะ เอ่อคนติดตาม หนึ่งจุดสี่ ล้านนะให้ถูกเพจด้วยนะเพราะว่าตอนนี้เพจเยอะแยะมากมายเดี๋ยวจะไปผิดเพจกัน เดี๋ยวจะไปผิดตัว <laughs> ไม่รู้ไปคุยกับใคร หนึ่งจุดสี่ ล้านเท่านั้น แต่ว่าเพจที่ปลอมก็คือ ก็คือคนติดตามเยอะเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนาะเวลาลงคลิปอะไรแบบเขาดูดไวมากเลยอะ <laughs> ดูดจนแบบเอ๊ะตัวจริงคือแบบลงไม่ทันแล้วอะ ตัวจริงลงไม่ทันเพจตั้งเพจแบบที่เขารอรอดูดไปอะคือเร็วมากเร็วกว่าเจ้าของ เย้เดี๋ยวแม่จะเปลี่ยนชุดแล้วนะคะทุกคนค่ะ ตั๊กแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา ตั๊กแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา หนุ่มๆกระชุ่มกระชวยโอ้ยหนุ่มๆกระชุ่มกระชวยนุ่งกางเกงขากล้วยแบกให้ก็สุรา นี่ วันนี้มากับพี่ชายค่ะแล้วก็ผู้จัดการขับรถมาเอง คุณพ่อไม่ได้มานี่มากับพี่สอนพี่สอน
อืม
บายบายหน่อย
ครับแม่
เนี่ย
บ๊ายบายครับ
<laughs> มากับพี่ชาย
สวัสดีครับผม
อ่ะพี่สอนทำมาดิ
นะ
อันนี้พี่ชายนะคะหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็น
สวัสดีครับ
คือแม่สวยนี่คือพี่ชายแท้ๆนะบางคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นเพราะว่าพี่สอนก็อยู่เบื้องหลังนะคะพี่ชายหล่อมากเหรอไหนคะหันข้างมาสิคะพี่ชายหล่อ
นะ
<laughs> แต่อันนี้ปากแดงไงดูดิ
ปากแดงทาปากวันนี้ครับ
เห็นไหมพี่ชายจมูกโด่งกว่าหนูใครบอกว่าหนูทำจมูกนี่ ไม่ได้ทำนะคะพี่ชายจมูกโด่งกว่าเยอะเลย เพราะว่าบ้านหนูถ้าเกิดติดทางพ่อเนี่ยคือแบบจมูกโด่งโด่ง คางแหลมอืม <laughs> หล่อจริงๆ แต่เขาไม่ชอบออกสื่อค่ะ ชายหล่อ ชายหล่อเขาจะแต่งงานแล้วนะ เขาจะแต่งงานแล้วนะทุกคน <laughs> พี่ชายจะแต่งงานแล้วค่ะ เร็วๆนี้ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ มีพี่น้องอยู่สองคนก็มีพี่ชายแล้วก็มีหนู หนู สองคน อกหักแล้วเหรอ หาใหม่สิ มีเยอะแยะมากมาย นี่ไง ถ้าเกิดใครยังไม่ ใครยังโสดก็เอาเพลงยอมแล้ว ยอมแล้วนะคะ วันที่หกกุมภาพันธ์เราจะมีเพลงใหม่ชื่อว่ายอมแล้วนะคะ ใครที่ ยังโสด เอาไปโพสต์เลยนะคะ โพสต์เลย โพสต์แล้ว เจอเลย ขึ้นสามทุ่มครึ่งครับ เดี๋ยวเราจะแต่งตัวแล้ว
เราจะไม่ทันแล้ว
ฮะ
แบบไม่รู้เราติดป่ะ
ไม่ติดหรอกมั้ง รีบแต่ง แต่งมาตั้งแต่ที่บ้านอะเพราะว่าแต่ละที่คือเราก็เดาไม่ถูกเนาะว่า เอ่อ รถจะติดหรืออะไรหรือเปล่า มีอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่า เราก็ต้องแต่งตัวมาเลยค่ะ เพราะบางครั้งแบบ เคย <laughs> เคยไปงานแล้วแบบว่า เออ เราก็พักผ่อนอะไรอย่างงี้เนาะ เดินทางไกล แล้วตื่นมาอีกที เอ้า เหลือไม่กี่กิโลอะไรเงี้ย แล้วแต่งหน้าอาจจะแบบรีบไปอะไรเงี้ย เตรียมไว้ก่อน แล้วค่อยเติมไปเรื่อยๆ เจ้าสาวคงจะสวย เจ้าสาวเป็นคนอุบล เดี๋ยวจะไปขอเขาที่อุบล <laughs> ตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นไหมพี่สอน
นิดนึง
นิดนึง <laughs> เป็นคนงงง <laughs> โอเคค่ะ พี่ๆเจอกันนะ แล้วก็เดี๋ยวว่างๆแม่จะรีบลงคลิปนะคะ เพราะว่าทุกช่องทางคือเปาเป็นคนเล่นเองหมดเลยนะ ฝากช่องทางแท้ๆของเปาด้วยนะ เพราะว่าบางคนส่งข้อความมาใน inbox ว่าสรุปที่เปาเล่นเองตอบเองคืออันไหนนะคะ ก็คือมี มีอันเนี้ยชื่ออะไรล่ะ เปาวลีนะคะ เปาวลีหนึ่งนะ TikTok เปาวลีหนึ่งนะคะ ช่องแดง ช่องแดงบ้านแดง บ้านแดงชื่อ เอิร์ธเปา Family นะคะ เป็นภาษาไทยนะ เอิร์ธเปา Family เป็นภาษาอังกฤษ เอิร์ธเปาภาษาไทย Family ภาษาอังกฤษนะคะ เอิร์ธเปา Family เป็นช่องที่ลงครอบครัวของเรานะคะ ลงคลิปครอบครัว แล้วก็ช่องเปาวลี แกรมมี่โก Official อันนั้นเปาลงเพลงของเปานะคะ ในช่องของเปานะคะ แล้วก็ เอ่อ เพจ อุ้ยพูดได้ปะ เพจ เพจชื่อเปาวลีแกรมมี่โกนะคะ เปาวลีแกรมมี่โก คนติดตาม หนึ่งจุดสี่ ล้าน อันนี้หนูเล่นเองนะคะ แล้วก็ อะไรอะอินตาแกรม อินตาแกรม อินสตาแกรมชื่อเปาวลีหนึ่งนะคะ ครบแล้วแหละนั่นแหละมีแค่นี้แหละที่เปาเล่นเองตอบเองนะคะเล่นคนเดียวตอบคนเดียวนะคะ อาจจะตอบช้าหรืออะไรบ้างใครสั่งน้ำพริกก็สั่งทาง เพจเปาวลีแกรมมี่โกลด์นะคะทักไปในข้อความแม่จะทำน้ำพริกเดือนละหนึ่งครั้งอันนั้นคือเปาตอบเองอะไรเองขายเองคนเดียวเลยนะคะ นั่นแหละ <laughs> อาจจะช้าหน่อยเพราะว่าหนูมีหลายภารกิจมากๆเลยนะคะ อืม โอเค ฝากไว้ด้วย ไปแล้วนะคะ Love you นะพี่ๆนะ ไปแล้วไปแล้ว เจอกันนะคะที่งานหาดทรายโพธารามนะจ๊ะคนงามบ้านโป่ง เมืองโอ่งมังกร จำได้แค่นี้บ๊ายบายค่ะ